นะครับไม่สั่งเนี่ยไม่มีทางได้ นี่คือถนนทรงวาดที่ เมื่อก่อนก็มีการค้าขายข้าวนะครับแป้งมันในถนนทรงวาดเป็นถนนเส้นหัวใจของเยาวราชเลย สังเกตง่ายๆร้านเขาอยู่ตรงธนาคาร UOB นะครับ เข้ามาจาก ราชวงศ์ คือถอนขนแล้วอะไรเรียบร้อยมัดเมิดปากเรียบร้อยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องลงหม้อ แต่แล้วเป็นงี้ครับ แขวนเต็มเมื่อกี้อาม่าบอกแขวนเพียบ ปีนี้กี่ตัวอาม่า
300 กว่า
300 กว่า นี่แบบยิงๆนะนี่ยิง
ฮะ
ยิงยิงใช่ไหมแค่ 300พอ
ใช่ ใช่360 66
ปกติปีหนึ่งกี่ตัว
500 กว่า
500 กว่า
ก็จริงเหมือนกัน
ยิง
ก็จริงเหมือนกัน พูดความจริงเนี่ย
นี่ขนาด
ร้านนี้จริงอยู่แล้ว
500ยิง นี่ 360นี่แสดงว่า โคตรยิง
จริงเหมือนกัน
ให้มันรู้จักคุณทองอุไรแล้วครับ นี่
เราเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
เราเจ้าถิ่นนี่ให้มันรู้บ้าง ไม่ให้รู้จักคุณทองอุไรบ้าง
ใช่
เตาหนึ่งหม้อหนึ่งเนี่ยใหญ่มากดูสเกลนะครับ สเกลนี่ดูจากเฮียวันชัยเนี่ย
อ้าวก็เทใหม่ 2 ขวด
โอ้โห
เอาอีกเหรอ
เอาอีก2 ขวดพอต้องไม่พอใจ
นี่หัวเตายังต้องสั่งพิเศษ
แล้วที่นี่นี่หนังเยอะแยะคนเยอะแยะนี่ไม่มา
โหมา
เวลาคนน้อย
ไปดูโลกข้างนอกเขาติดขนาดไหน นี่น่าจะเป็นเจ้าเดียวในโลกครับมหัศจรรย์มาก
นี่ก็คือ3 เตาไอ้อีก2 เตาอยู่นี่มาทางนี้
นี่ ปกติมี5ปีนี้เนื่องจากว่า ล
ปีนี้แค่300 กว่าเอง
ูกชายคนเล็กได้รับอุบัติเหตุ ก็เลยเอา3เตาพอ โหร้อนนะครับเนี่ย ขนาดกูยืนนี่ยัง
ร้อนเท่
และนี่เตาแบบไซส์ใหญ่สุดของเขาที่เขามีขายในท้องตลาด
ใหญ่สุดแล้วครับ อันนี้มันหัวมาตรฐานมันอ่ะ10 kb บีบเอาน้ำมันออก ครั้งแรกมันจะเป็นเลือดไงน้ำมันจะมีแบบถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันจะมีน้ำเลือดมันอยู่ข้างใน
ทำไมต้องเอาน้ำออก อ๋อ แล้วไม่สวย
เวลาผ่าออกมาข้างในมันจะแดงอะครับ เหมือนกับพวกไก่อะไรพวกนี้ที่ผ่าออกมาแล้วข้างในมันจะเป็นแดงๆอ่ะ
นี่ตะขอต้องเป็นแบบพิเศษ ทำไมอ่ะ
ดีแก๊สครับ
อ๋อลี อ๋อ ไม่ใช่ต้มแบบว่าส่งเดชนะใหญ่ขนาดเนี้ย ต้องปรับเปิบ นี่เครื่องชุดยาจีน
เอ๊ะ
หม้อหนึ่งทิ้งหม้อหนึ่งทิ้ง ปึ๊บปึ๊บหน่
ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้บ้านสีลมเข้าไปอ่ะ
วยแพ็กเกจก็อยู่ข้างใน นี่ตีนมันเนี่ยทีเด็ดเนี่ยครับ นี่แล้วนี่โหนกมัน ตรงนี้แหละ ที่พี่คนนั้นเขากินนะครับพี่ สัมภเวสีเนี่ย
เอาหม้อมาใส่ตับ
เดี๋ยวยกลอยหน่อย โอ้โห กระสือ
ตับใครตับใคร
กับห่านนี่ไงเฮ้ย เนี่ยที่ฝรั่งกินแพงๆเนี่ย
แต่เราจะไม่ได้ตับตัวเดิมใช่ไหม
กลับบ้านเราไม่อร่อยหรอก เอาเลยเหรอ สั่งกี่ตัว หม้อไม่เล็กไปเหรอ เฮ้ย
ต้องล็อกกระดูกก่อนเนี่ย ถึงจะพอ
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
เนี่ย
อันนี้มันพี่ชายของโดนัลด์ดัก
บาเตอร์โดนนักเหรอ <laughs> มีฝรั่งมาสนใจครับ เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่แพ็กเกจเสร็จปุ๊บ นี่อุไรเห็นไหมครับเขามี ยี่ห้ออยู่ นี่อุไร ยอด ที่เรากำลังเห็นนี่คือลูกค้ามาเลือก มาเอาห่านที่จองไว้ต้องรีบมาเอาครับเพราะว่าไม่งั้นหมดแน่ นี่ฮะ ไปแล้วได้แล้ว
แค่นี้
ถือไปแล้วครับ2ตัว ต้องจองนะครับถ้าไม่จองไม่ได้ ต้องมีรหัสถูกต้อง พูดรหัสผิดเนี่ยไม่เป็นไรเช็คได้
จองชื่อหนึ่งจะมาเอาอีกชื่อหนึ่งจะไม่มี
นี่ <laughs> ตัวจริงครับ เนี่ยคุณอุไรตัวจริงครับ